นี่มีพัสดุมาส่งครับ
สองกล่องนะครับ
มีสองกล่องด้วยกันเป็นพัสดุจากคุณโยมวรดาเชี่ยวสกุล วังทองหลางกรุงเทพ ส่งมาถึงยังหลวงปู่อุกิจอธิจิโตพุทธสถานวัดโป่งชัย แจ้ห่มลำปาง เดี๋ยวแกะดูข้างในมีอะไรกันบ้างเอ่ย เป็นอาหารกระป๋องที่น้องๆเหมียวเคยกินประจำประจำเนาะวันนี้ก็มีมาอีกตามที่คุณโยมเคยปรารณาไว้ว่าจะส่งให้ทุกสัปดาห์ครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่กำหนดไว้ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเป็นอาหารสำหรับหลวงปู่และพระสยันเป็นหมูแผ่นและหมูหยอง ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมวรดาเชษฐกุลพร้อมครอบครัวญาติมิตร พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ทั้งความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง วันนี้อากาศร้อนมากเหมียวเหมียวหลับกันหมดละเหมียวหลับกันหมดร้อนมีเจ้าบุญทองเหมียวเดียว บุญทองเหมียวเดียวที่ไม่หลับออกมาเดินเล่น อากาศร้อนนะเหมียวเนาะนอนหลับพักผ่อนนะครับ พักผ่อนนะคะ นอนหลับพักผ่อนกันนะคะครับเหมียวเหมียวก็ได้มีอาหารกินกันอีกแล้ว เดี๋ยวรอช่วงเขานอนหลับพักผ่อนกันก่อนเนาะค่อยแกะให้กิน จะได้กินพร้อมๆกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ